เปิดตัวแล้ว OPPO Reno เก้า A สมาร์ทโฟนรุ่นพิเศษเฉพาะในญี่ปุ่น ใช้ชิป Snapdragon หกเก้าห้า พร้อมจอ AMOLED เก้าสิบHz และกล้องหลังเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ล่าสุดทาง OPPO ประเทศญี่ปุ่น ได้เปิดตัว OPPO Reno เก้า A สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ในตระกูล Reno เก้า Series ที่มีเฉพาะในญี่ปุ่นครับ ซึ่งสเปคและราคามีตามนี้ครับ มีหน้าจอแสดงผลแบบ AMOLED ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อยคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล สี่ร้อยเก้า พิกเซล per inch รองรับค่า refresh rate เก้าสิบHz และ Touch Sampling Rate สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบHz ความสว่างสูงสุด หกร้อย nit ใช้ชิปประมวลผล Snapdragon หกเก้าห้า Octa Core ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ที่แปด กิก ส่วนรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ให้มาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด กิก รองรับความจำเสริมภายนอกแบบ micro SD card สูงสุดหนึ่ง เทราไบต์ให้กล้องหลัง สาม ตัวที่มีทั้งเลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสง หนึ่งจุดเจ็ด เลนส์ Ultra Wide Angle ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง มุมมองและภาพกว้างสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา และเลนส์มาโคร สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยครับ มี เอ็น เอฟ ซี มีพอร์ต ยู เอส บี Type C มีทั้งหมด สอง สีคือ Night Black และ Moon White ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน OPPO Reno เก้า A มีราคาอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบหก เยน หรือประมาณ หมื่น บาทครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ